ทริปนี้เป็นทริปที่เกือบจะไม่ได้มาแล้ว ถึงจะเตรียมตัวล่วงหน้ามาหลายเดือน แต่ก็เกือบโดนล่ม เพราะน้ำป่าที่ท่วมหนักที่เชียงรายในช่วงที่เรากำลังจะไปพอดี และ2วันก่อนที่เรามา ไฟลต์บินบางเที่ยวก็ถูกยกเลิกไป ทำให้เราต้องติดตามข่าวสารกับที่พักตลอดเวลา บางทีภาพความเสียหายที่เราเห็นอยู่ตรงหน้า อาจเป็นสิ่งเตือนใจมนุษย์อย่างเรา ที่ต้องหันมาใส่ใจธรรมชาติอย่างจริงจัง ก่อนที่ธรรมชาติจะหมดความอดทน และไม่ใจดีกับมนุษย์อย่างเราอีกต่อไป
เอ้ถึงแล้ว
ถึงแล้ว มาถึงก็เป็นเวลาเกือบบ่าย 3แล้ว ฝนตกปล่อยๆพอดี ไปเช็คอินกันก่อน
ติดต่อเขายัง
message ไปแหละ
เหมือนมีเสียงคุยอยู่ตรงนี้นะ
ใช่ ไปนั่งชิงช้าเล่นไหม ว้าว วิว ดีอ่ะ อากาศเย็น สามค่ะสาม สามก็ อันนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะหลังนี้ค่ะ
อ๋อ โอเค เพราะว่าสองมันเป็นโดมใช่ไหม
สองกับ
อันนี้หลังสาม หลังสามนะคะ เขามีหกกระโจม หกห้าสี่
นี่ 6
สาม สอง หนึ่ง
5 4 3 2 1เมื่อกี้เจอตัวอะไรไม่รู้ว่าคิมยังไม่เคยเห็นเลยมิน
เนาะมันคือตัวอะไรอะมัน เหมือนตะขาบ คือบ้านเราอ่ะเป็นกระโจม3ใช่ไหม ส่วนตรงเนี่ยสองหลังเนี้ยก็คือเป็นเต็นท์โดม 1 2จะเป็นเต็นท์โดมราคา 1,390 ของเรา 1,100 ในราคาโปรโมชั่นช่วงนี้แหละมั้ง
อืม
ไปเดี๋ยวพาไปดู
เป็นกระโจม
ในกระโจมนะคะ อ้าวไม่ใช่ <laughs> ผิด ข้างล่างอ๋อ เฮ้ย น่ารักอยู่นะเอาจริง โอ้ย อ่ะเข้ามา
อืมใช่ยังมีกลิ่นแบบกลิ่นหอมอ่ะ
น่ารักอยู่เนาะ
กลิ่นหอมว่ากลิ่นเหมือนซัก เครื่องนุ่งห่ม
เฮ้ยเข้าไปนอนได้ไหม
ที่นอนมิ้นอยู่นี่นะ
ขอเข้าไปผึ่ง ครีม มินไม่ใช่หมานะครีมจะให้นอนมินให้มินนอนตรงเนี้ย เฮ้ย คือจริงๆอ่ะอยากได้โดมแต่ว่าที่เราเคยไปนอนที่ภูทับเบิกอ่ะ แล้วลมมันแรงมากแล้วมันตีตอนกลางคืนผุบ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 เลยอ่ะ ก็เลยกลัวจ้ะว่าจะเจอประสบการณ์เดิมก็เลยเอากระโจมดีกว่าแต่ที่เนี่ยดีตรงที่มันมีไอ้ไม้ไผ่คุมทั้งหลังเลยถ้าเวลาลมตีมันก็จะแบบไม่ได้โดนเต็นท์หรือว่าโดนโดมแบบเต็มๆ มันก็จะคิดว่านะมันก็คงจะไม่ได้เสียงดัง เหมือนแบบเต็นท์เปล่าๆนะคะ แล้ววิวก็จริงๆวิวก็คล้ายๆกันนะตำแหน่งนี้ก็โอเคนะอยู่ตรงร่องตรงกลางภูเขาพอดีเลยเมื่อกี้ป้าบอกว่าได้อ่านไว้ปะ ป้าบอกว่า ช่วงทะเลหมอกเยอะๆอ่ะก็คือตุลา ช่วงหน้าหนาวตุลาพฤศจิกาธันวาอะไรเงี้ยจะมีทะเลหมอกเกือบทุกวัน เลยอยู่ข้างหน้าที่พักเลยบนภูชี้ฟ้าด้วยช่วงนี้ก็ต้องลุ้นเอานะคะแล้วแต่บางวันว่าเราจะเจอทะเลหมอกไหม
ตอนแรกอะเราคิดว่าจะไปดูพระอาทิตย์ตกที่ภูชี้ดาว แต่พอมาเห็นที่พักน่ารักแบบนี้เลยคิดว่านั่งพักผ่อนอยู่ที่นี่ก็ดีเหมือนกันแฮะ ที่พักเขาว่าแยกเป็นหลังๆไม่ติดกัน และตีโครงไม้ไผ่ทำให้ดูเป็นส่วนตัวมากขึ้น และที่สำคัญสะอาดมากเลยแหละ ได้ที่พักวิวดีแบบนี้ทั้งที ก็อยากจะขอนอนเอนหลังพักผ่อนให้หายเหนื่อย มองวิวภูเขาเขียวๆที่อยู่ข้างหน้า และจบวันด้วยหมูกระทะร้อนๆ กับพระอาทิตย์ยามบ่ายที่มาเยือนหน้าที่พัก และบอกเราว่า Good night ฮะ
หน้าที่พักเรามีทะเลหมอกด้วยค่ะ ดูสิ จริงๆอ่ะ มันนี้มันก็สวยนะ มันเป็นแอ่งตรงนี้ใช่ไหม แต่จริงๆคือมันไหลยาวมาจากตรงนู้นเลยถ้ามองบนเขาอ่ะ แล้วก็ตอนนี้เรากำลังรอรถมารับอยู่นะ คือพยายามเอารถเก๋งขับขึ้นไปแล้ว แต่ว่า ขึ้นไม่ได้ค่ะ ก็เลยต้องให้รถกระบะเขามารับอีกรอบ เลยอดดูพระอาทิตย์ขึ้นบนภูเลย <laughs> อะไรตัวเองนั่นแหละแทนที่จะไปกับเขา
รถกระบะที่ไปส่งนักท่องเที่ยวเมื่อเช้ามืดก็กลับมารับเราอีกรอบ และเราก็ได้รู้ว่าทางที่เราขึ้นไปรอบแรกเมื่อเช้ามันคนละทางกับที่เขาพาเรามา เพราะถ้าเรามาถูกทางตั้งแต่เมื่อเช้า ตอนนี้ก็คงได้ไปยืนอยู่บนภูชี้ฟ้าแล้ว
ไหนละ ไหนเรา อ๋อ
และเมื่อเราเดินไปถึงเกือบจะยอดเขา ก็เห็นเจ้าวัวหลายตัวกำลังก้มหน้าก้มตากินหญ้ากันอย่างเอร็ดอร่อย แต่พอเราเดินเข้าไปใกล้ขึ้น พวกมันหยุดกินและมองมาที่เรากันอย่างพร้อมเพรียง ราวกับว่ารอต้อนรับแขกผู้มีเกียรติ ทำให้เราคิดว่าต้องเป็นเพราะเสื้อแดงที่เราใส่แน่เลยที่ไปเตะตามัน ด้วยความที่ไม่อยากได้ประสบการณ์ใหม่โดนวัวขวิดบนดอย ไปถอดเสื้อก่อนดีกว่า
กลัวเลยอ่ะดูดิมันมองอะคิมดูมันมองดิ
อืม มองแขกผู้มาเยือน
ขึ้นไปหน่อยนะ
งัวบนภูเขา
ขอขึ้นหน่อยนะคะ ขอขึ้นหน่อยนะคะ
โอ้ที่นี่อ้วนๆงั้นเลยเนาะ
ถึงแล้วครับภูชี้ฟ้า หันไป เอ้ยได้อยู่นะถึงเราจะมาช้า แต่ทะเลหมอกยังรอเราอยู่เว้ย ดูดิ
โอ้ทะเลหมอกสวย
ดีจังเลย
ทะเลหมอกแล้วก็มีพระอาทิตย์ส่งมาด้วย
เฮ้ย
ดูดิ ทะเลหมอกอยู่ตั้งนานแล้วยังไม่หายเลยอ่ะ
เนาะมันยังไม่หายเลยอ่ะ
ใช่เป็นแผ่นเลย
มันอยู่นานมากอ่ะ
แต่ว่าบรรยากาศดีมาก แดดก็ไม่ร้อน
แล้วตอนนี้ อยากบอกว่าแดดร้อนมาก
อ้าว
น่าจะไหม้แล้ว ครีมกันแดดก็ไม่ได้ทามา ฉันสู้แดดมากเลยจ้ะ ทำไมถึงเป็นภูชี้ฟ้า
ไม่รู้
เหตุผลที่ดอยนี้เป็นภูชี้ฟ้า เพราะว่า ไอ้ตรง เดี๋ยวก่อนนะ ไอ้ตรงที่มันเป็น เหมือนจุดไฮไลท์ของมันอะมันเหมือนเป็นนิ้วที่ชี้ไปทางฟ้านะคะ เขาก็เลยเรียกว่าภูชี้ฟ้า อะไรนะ
อันนี้ประเทศไทยปะ
อันนี้ประเทศไทยใช่ไหม
เออ เนี่ยไทยแลนด์นะ
ไทยแลนด์ ครีม นิสัย จะให้เหยียบขี้ โอ้อันนี้ประเทศลาว โอ้ สบายดี ให้ ใช่ไหมเนี่ย
ภูชี้ฟ้าเป็นยอดเขาที่สูงที่สุดในเทือกเขาดอยผาหม่น อยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติ มีพื้นที่ประมาณ 58,000 ไร่ และครอบคลุมถึง 4 อำเภอของจังหวัดเชียงราย ที่ตรงนี้เคยเป็นบ้านของชนเผ่าอาข่าหรือชาวม้งมาก่อน อยู่ระหว่างรอยตะเข็บชายแดนไทยลาว เบื้องล่างของหน้าผาเป็นแอ่งหุบเขา และเป็นที่ตั้งของหมู่บ้านเชียงตอง แขวงไชยบุรี ประเทศลาว ครั้งหนึ่งภูชี้ฟ้ายังเคยเป็นสมรภูมิรบระหว่างพรรคคอมมิวนิสต์และรัฐบาล ที่เกิดจากความขัดแย้งทางความคิดทางการเมือง แต่เมื่อสงครามสงบลง ความสวยงามของภูชี้ฟ้าก็ดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาที่นี่อย่างไม่ขาดสาย
อ่า มิ้นจะขึ้นข้างในเลยข้างนอก
อ๋อ ข้างในได้ไหม
อ่ะ ไปเข้าข้างใน อันนี้คือจุดขึ้นรถ ขึ้นภูชี้ดาว
จะได้ไม่ต้องร้อน
อันนี้เหมาไปคันละ500 บาท คุณนายเขากลัวร้อน
อะไร ก็เดี๋ยวก็ไปร้อนบนภูอีก ไปแก่นั่งหน้าไหม
อืม
นี่ตัวเล็ก ขออนุญาตนะคะ
เกิดว่าช่วง ตุลาพฤศจิกาธันวาเนี่ย
สบายดี
คราวนี้ รถจะเยอะรถชาวบ้านจะเยอะใช่ไหม
เออเยอะ อืม
อ๋อ เพราะตอนนี้มันเหมือนไม่ใช่หน้าที่มันว่า
ตุลาการนี่มันก็40 20กว่าคัน
โอ
อ๋อเป็นรถชาวบ้านอย่างเดียวเลย
้
20กว่าคัน
โอ้ขึ้นข้างหลังนี่คงมันเลยนะเนี่ย <laughs>
แต่ดีนะว่าทางมันยังไม่แฉะ
อืม
คือถ้าทางแฉะน่าจะ
เนี่ย
ลำบากกว่านี้เนาะ
ใช่
มีน้ำไหลลงมาด้วยอ่ะที่เนี่ย
สำหรับภูชี้ดาวเราต้องจ้างรถกระบะชาวบ้านขึ้นไปนะ เพราะทางค่อนข้างแคบและสูงชัน ต้องอาศัยความชำนาญในการขับรถเป็นพิเศษ เราเหมาไปกลับ 500 บาท แต่ถ้ามากันหลายๆคนมีคนแชร์ค่ารถก็ตกคนละ 100 บาทไปกลับ
ภูชี้ดาวมีสองจุดแต่อีกจุดหนึ่งอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ที่ค่าย ทหารเก่า
อืม
ที่หลัก หลานที่แสดงที่ไอ้ที่ หาเรามาปลูกหลานนั่นนะ อยู่ตรงนี้มันก็มีอยู่
ครับ
มีสอง
นี่เราตรงนี้เนาะ
ค่ะ
ไปค่ะ
ครับขอบคุณครับไป
ไป300 เมตรต้องเดิน
ไป300 เมตร ออกกำลังกาย
นี่เริ่มปวดเข่าแล้ว
นะ ป้าปวดเข่าแล้วใช่ไหม
เดินเมื่อเช้าไง
อืม
เมื่อเช้าเริ่มปวดเข่าแล้ว สงสัยวันนี้คงได้แค่
ปูชี้ดาว
สองภูนี่แหละ
ปูชี้เดือน
ภูชี้เดือนน่าจะไม่ได้ไปแล้วนะคะ
ปูชี้เดือนเป็นพรุ่งนี้ไหม
เพราะว่าเหนื่อยไม่ไหว
พรุ่งนี้ไม่ไปเหรอ
เดี๋ยวดูก่อน พรุ่งนี้ต้องไปผาตั้งซึ่งก็เดินเยอะอยู่นะ
เหรอ ตรงนี้ก็จะเป็นทางดิน ก็จะมีลื่นนิดหน่อย มาดูขึ้นไป ว่าจะมีอะไรบ้าง วันนี้ไม่มีคนขึ้นเลยนะครับ เห็นพี่เขาบอกว่ามีแค่2คนแรก
ภูชี้ดาวตั้งอยู่ตรงกลางระหว่างphuchifaและ doiphatang คือถ้าใครมาถึงphuchifaก็ต้องมาภูชี้ดาวและภูชี้เดือนแหละ เพราะมันอยู่ใกล้ๆกัน แต่สำหรับเราคงจบแค่ภูชี้ดาวก่อน เพราะคิดว่าวิวคงเหมือนๆกัน แต่เปล่าหรอก เอาจริงๆคือหมดแรง
มันมีสองฝั่งนะคะ ก็คือ ฝั่งขวาตรงนี้ แล้วก็ฝั่งซ้ายตรงนู้น แต่เรา ไปแค่
ไปทั้งสองฝั่งเลย
no
สองฝั่งเลย
เราไปแค่ฝั่งเดียวก็พอ
ไปดูก่อนวิวเป็นยังไง โอ้แต่ดีนะเมื่อวานนี้เราไม่ได้มาเนี่ย
ทำไม
พระอาทิตย์ไม่สวยแล้วนี่อีก
เออ ไปแค่ฝั่งเดียวพอเนาะ
มองไปงู เงียบงู
เหนื่อยอ่ะ
ภูชี้ดาวก็ถือว่าเป็นจุดชมทะเลหมอกที่สวยไม่แพ้ภูชี้ฟ้าเลย และสามารถเห็นวิวจากด้านบนได้แบบ 360 องศา แต่ตอนที่เรามาเป็นช่วงสายแล้ว หมอกน่าจะแอบไปนอนกัน และได้เห็นวิวภูเขาเขียวๆสลับซับซ้อนกันแทน และสายแม่น้ำโขงที่แบ่งเขต2ประเทศระหว่างไทยกับลาว ถือว่าสวยแบบตะโกนเลยแหละ
สวยมาก สวยจริงๆ ดูดิ เขียวไปหมดเลยอ่ะ สวยมากเลยอ่ะ ให้ตายเหอะ
นั้นจุดจอดรถของเรานะครับ นี่เมื่อกี้เราขึ้นมาฝั่งขวามือ ตอนนี้ไม่มีคนมาเลย เงียบมาก ไปฝั่งนู้นดีกว่า
เลยฝั่งนู้นเหรอ
ใช่ จะได้รู้ไงว่าเป็นยังไง
มันก็เหมือนกันแหละ
ไม่เหมือน
ประเทศไทยนะคะ แล้วก็ข้ามมาอีกฝั่ง ประเทศลาว จริงๆด้วย นี่เรากำลังเดินมาอีกฝั่งนะคะ
นี่
สุดท้ายก็ต้องเดิน
ถ่ายรูปไหม
อ๋อ เหมือนฝั่งนี้เราจะเห็นแม่น้ำโขง
ใช่ฝั่งลาวไง
ชัดกว่า
อันนี้เราไปฝั่งไทยใช่ไหมนี่ ไป
ไปตรงนี้นิดเดียว
ใช่
ตรงแท่นตรงนี้ นี่
มาแล้ว
นิดเดียวจริงเหรอวะ
เราไม่ได้มาบ่อยๆ
ไม่ได้มาบ่อยๆ โอเค ไหนๆก็มาแล้วเอาให้สุด ถึงแล้ว ในที่สุด ฉันก็มาถึงสองฝั่งค่ะ เดี๋ยวก่อน คีมินว่าฝั่งนู้นสวยกว่า
ใช่ ทางนี้ต้นไม้
มันเห็นนี่ไกลแต่ว่าภูเขาลูกนี้บังแม่น้ำ
เราจะได้รู้ว่าฝั่งนี้เป็นยังไงอะโอ้โหนู่นเราไปจากตรงนู้นเลยเนาะไกลเหมือนกันนะเนี่ย
ค่ะ ไกล
เนาะ
หลังจากลงจากภูชี้ดาว เราก็มาเก็บของที่ที่พักก่อน คืนนี้เรานอนที่ผาตั้งฮิลที่อยู่ห่างจากดอยผาตั้งแค่2กิโลได้ และคงมีแค่เรา2คนที่เป็นแขกของที่พักในค่ำคืนนี้
มานอน doiphatang นะคะ ก็มาหาร้านกาแฟกิน แต่ว่าไฟดับ เขาก็เลยชงกาแฟไม่ได้ เขาก็เลยเอาชามาเสิร์ฟเราก่อน
ใช่ อันนี้เขาน่ารักมากเลยนะ เขาเอาชามาให้รอ แล้วก็อะโวคาโด
อะโวคาโดที่เขาปลูกเอง
ที่เขาปลูกเอง
ใช
ดู่
ไป
อืม
เดี๋ยวจะชิมให้ดู แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะขึ้นไป doiphatang กัน อยู่ใกล้ๆกับร้านกาแฟตรงนี้เอง อันนี้ชื่อร้านกาแฟ
อืม
ร้านอะไรนะ
บ้านกาแฟ
บ้านกาแฟ
ดอยผาตั้ง
เออ อยู่ใกล้ๆกับทางขึ้นที่ไปดอยผาตั้งเลย
นอกจากชาเย็นๆแล้วเขาก็ยังเอาชาร้อนมาให้เราอีก คงเห็นว่าเรารอนาน และไฟก็ยังไม่ติดสักที แต่ยังไม่หมดแค่นี้นะ พี่เจ้าของร้านยังเอาขนมไหว้พระจันทร์มาให้เรากินฟรีๆอีก ทำเอาเรารู้สึกเกรงใจไปเลย และพอกลับจากที่พัก พี่เจ้าของที่พักก็มีน้ำใจให้เรายืมรถมอเตอร์ไซค์และให้ขนมไหว้พระจันทร์มากินอีกด้วย ถึงทริปนี้จะเป็นทริปที่เงียบเหงา แต่กลับอบอุ่นไปด้วยน้ำใจของคน doiphatang ที่นี่จัง
นี่ทุกคนอยากให้ดูหน้าที่พัก เห็นแสงสะท้อนจากกระจกไหมคะ
อืมสวยมากเลย
ใช่ไหม
แบบนานๆได้แบบมานั่งพักผ่อนไม่ต้องคิดอะไรมาก
คือพระอาทิตย์อ่ะมันตกอยู่ตรงหน้าห้องเราเป๊ะๆเลยคือตอนบ่ายร้อนมาก แต่ว่าตอนเย็นเป็นเส้นเลยอ่ะ ถ้าไม่มีเมฆตรงกลางมาบังนะ
ใช่ มันยิ่งมืดมันยิ่งสวยอ่ะมันจะส้มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเดี๋ยวมาดูทีว่าตอนเช้าจะเป็นยังไงมันพระอาทิตย์ขึ้นจะสวยอย่างนี้ไหม
เนาะสวยเนาะ
อืมงั้นพรุ่งนี้เช้าต้องรีบขึ้นแล้ว สวัสด
ไปี สวัสดี
วันนี้
ตอนนี้อยู่ที่
doiphatang
เป็นเวลา
ทั้ง มัน 5:30ดูดิทั้งดอยเรามีเราสองคน ดูบรรยากาศที่ไม่มีใครเลย
ใช่
ไปเราขึ้นไปดูกัน
ไม่มีใครเลยนะคะ เงียบมาก ร้านค้ายังไม่เปิด ไม่มีนักท่องเที่ยวเลย นี่เราควรขึ้นดีไหมเนี่ย ในช่วงนี้มันไม่ใช่หน้าเที่ยวอ่ะ แต่มันก็พอเดินได้นะ แต่ก็มืด อันนี้ช่องเขาขาดนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นไป เนิน ไม่ใช่ป้าย เดี๋ยวเราขึ้นไปเนิน102 ต่อ
ได้ ช่องผาขาดเดี๋ยวเราลงมาถ่ายรูปเล่น อีกทีหนึ่งแต่ว่าตอนนี้มันแสงยังไม่ค่อยสวย
เธอจะไปตั้งไทม์แลป ไป
จะไปดูพระอาทิตย์ขึ้นก่อน ถือว่าทางขึ้นสบายอยู่นะ
จากช่องผาขาดไป เนิน102ก็อีกประมาณ100เมตร นะคะ ถือว่าเป็นทางที่เดินง่ายอยู่นะ อ๋อ มันจะมีแค่ดินอยู่ในช่วงบางส่วนที่แบบเดินทางดิน แล้วก็ ระวังระวังก็ได้อยู่ สวยไหม จริงเหรอ
หมอกเต็มเลย
จริงเหรอ ลื่นค่ะ โอ้ โอ้ย เดินทางไหนเดี๋ยวก่อน <laughs> หญ้าเต็มไปหมดเลย อุ้ยแม่ โอ้ย สวยจังเลย เราต้องสั่นกระดิ่งก่อนไหมอะ นี่
ระฆัง
<laughs> ถึงแล้ว อุ้ย ให้สายหมอกโอบล้อม ให้สายน้ำโอบกอด ดีจังเลย ลงไปช่อง เขาขาด
ตัวอะไร เจอตัวอะไร
เมื่อวานคิมถามพี่เขาเรียกที่พี่เขาเรียก ที่นี่ว่าอะไรนะ
ผาบ้องหรือผาป้องไม่รู้
อืม ดูอะไรอะเธอ
ตัวอะไรไม่รู้เนี่ย
เมื่อวานก็มีที่ ดอยชี้ฟ้า ตัวเนี้ย
ภูชี้ฟ้า
ตัวอะไรไม่รู้ <laughs> เออภูชี้ฟ้า
ผาบ่อง น่าจะหมายถึงจุดชมวิวช่องผาขาดนี้ คำว่าบ่องหรือป่องนั้นมีความหมายคล้ายๆช่องหรือรู เนื่องจากจุดนี้มีลักษณะเป็นผาหินที่ขาดแยกจากกัน ลักษณะคล้ายประตู ที่คนเดินผ่านได้พอดิบพอดี และเมื่อเราลอดช่องนี้ไปก็เป็นอาณาเขตของลาวทันที เพราะเขตแดนระหว่างไทยกับลาวมีบริเวณที่ถูกแบ่งด้วยสันปันน้ำของดอยผาตั้งลูกนี้ และเป็นจุดที่สามารถมองเห็นทะเลหมอกและทัศนียภาพของประเทศลาวได้อย่างสวยงามเช่นกัน บางคนก็เรียกจุดนี้ว่าประตูรักแห่งขุนเขา ซึ่งเล่ากันว่าหากคู่รักคู่ใดจับมือแล้วเดินลอดผ่านช่องเขานี้ไปด้วยกัน เชื่อว่าจะช่วยเสริมความรักของทั้งคู่ให้แข็งแกร่งดั่งภูผานั่นเอง นอกจากจุดชมวิว 102 นี้แล้วก็ยังมีจุดชมวิว 103 และ 104 ที่เป็นชื่อเรียกตามการตั้งจุดของแผนที่ทหาร ถือเป็นเนินยุทธศาสตร์ระหว่างไทยกับลาว ส่วนด้านล่างที่เราเดินผ่านมาเมื่อเช้า จะเห็นศาลารำลึกถึงท่านนายพลหลี ชาวจีนฮอ ที่ได้พากองกำลังเดินทางเข้ามาอยู่อาศัยบนผืนแผ่นดินไทยบริเวณนี้ และได้ร่วมส่งและนำกำลังร่วมกับกองทัพไทย ยึดพื้นที่ดอยผาหม่นและดอยยาว ที่มีการสู้รบกันในขณะนั้นได้เป็นผลสำเร็จ ซึ่งในครั้งนั้นนายพลหลีได้ถวายหินจากดอยผาหม่นแก่ในหลวงรัชกาลที่ 9 เป็นที่ระลึก เพื่อแสดงว่าพื้นที่ดังกล่าวกลับคืนมาเป็นของประเทศไทยและคนไทยแล้ว
อยากให้ดูหมอกหน้าที่พัก Proudly to present ดูดิ เฮ้ย แก หมอกมันชัดมาก ไม่มีเพื่อนบ้านเลยนะ ดูดิ 5-6 หลังนี่พักอยู่คนเดียวค่ะ พักอยู่หลังเดียว
สวยเนาะ
มันโถแบบทอดแล้วก็แบบนึ่ง
ราคาหมู อันนี้ก็เหมือนแป้งซาลาเปาแต่อันเนี้ยมันแบบ
อืม
มันอร่อยมัน
อร่อยกว่านึ่งใช่ไหม
ซึ่ง เออมันชอบอร่อยกว่านึ่ง
อืมของทอดมิ้นชอบอยู่แล้ว
เหมือนไม่ได้กินข้าว
เหมือนกินขนมเหรอ
เหมือนกินขนม
เหมือนกินขาหมูกับขนม
ให้พิมกินดิ
เดี๋ยวลองกินก่อน
แล้วมันชอบรีวิวเลยพี่คิมจะว่าไง นักชิม นุ่มนะแป้งเขานุ่มอยู่นะ
เราเพิ่งมากินมาครั้งแรก อืม อืม นุ่มเนาะ
อืม
อืมอร่อยอ่ะ
เนาะ
กินเล่นได้เลยอ่ะ
เนาะ
อืม
เนี่ยสามารถหยิบกินเปล่าๆได้เลยอ่ะ